สวัสดีจ้า พบพ้อกันคือเก่า เอ้า ตื่นขึ้นมาเพิ่นหิวข้าว <laughs> เอ้ย
กางอันนี้ให้แม่
จ้ะ สวัสดีจ้ากัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า อีหล่ากินข้าวกับหยัง
กินข้าวซอสกับไข่ต้มสามฟอง
ไข่ต้มสามฟอง อีหล่าอยากกินข้าวไข่ต้มติมื้อเนี่ย แม่นบ่
แม่นจ้า
แม่นจ้า อยากกินข้าวไข่ต้มจ้าพี่น้อง ก็เลยต้มไข่ให้กิน
ฮ้อนคือฮ้อนแท้ มันถืก
มันถืกข้าว ข้าวมันฮ้อนลูก ข้าวแม่หุงฮ้อนๆ อยู่ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนแป๊บนึงค่อยกินก็ได้ลูก แม่ยังบ่ทันได้ขยำไข่ให้อีหล่าเลย แม่ขยำไข่ให้บ่ แม่ขยำไข่ให้มา นี่แหละจ้ะ กับข้าวเขา กินง่ายๆ อีหลี เพิ่นผู้เนี่ย พวกเนื้อพวกหยังเขาบ่ค่อยอยากกินปานใดจ้ะ ที่มักที่สุดเพิ่นกินข้าวกับน้ำพริกอะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ว่าอยากกินข้าวกับไข่ต้ม บอกแม่ต้มไข่ให้ ก็เลยไปต้มไข่ให้เขาค่ะ ฮ้อนเด้อลูก กินข้าวกับไข่ต้ม ว่าสิเจียวไข่ให้เขา เขาก็บ่เอา เขาอยากกินไข่ต้มจ้ะ บู๊ น่ากินอยู่นะ ว่าไป ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ร้อนเด้อลูก ร้อนเด้อ ระวังเด้อ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่คะ
แซ่บจ้า
แซ่บจ้า เขาหิวก็ให้เขากินแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า
ยังให้แม่ปาดมะม่วงให้กินอีก
โอ้ อยากกินมะม่วงอีก อ๋อ เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้กินอีกลูก นู่นน้ำพริกอีหล่าก็อยู่ตรงโต๊ะนู่น พี่เตยยังบ่ได้เก็บให้เลย แม่ยังบ่ได้เสียบน้ำร้อนเลยเนี่ย ตายละ กินข้าวกับไข่ต้มพี่น้อง ให้มีหมู สิเฮ็ดหมูให้กินก็บ่กินจ้า <laughs> ความสุขของนาง ยังลูก
แม่ อิ่มแล้ว ฮ้อน มันฮ้อนคอ
มันฮ้อนคอ กินได้น้อยเดียวพี่น้อง ว่ามันฮ้อนคอ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนค่อยกินใหม่ก็ได้ลูก ขออนุญาตถ่ายได้ปะคะ
ได้ ได้ ได้ครับ ได้ ได้ นำกันนี่แหละครับ
จ้า จ้า จ้า
ทีมงานเดียวกันนี่แหละ
ทีมงานเดียวกันเลยค่ะ
เนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า มาจากทางไหนเนาะค่ะเนาะ
มาจากชุมแพครับ
ชุมแพพี่น้อง เอฟซีเพิ่นมาจากชุมแพ
ครับ สนิทกันดีครับพี่คำมอนครับ สนิทกันดีครับ
โอ้ สนิทกันดีว่าซั่น พญาคำมวลแล้วเปลี่ยนเป็นคำมวลแล้วเด้อจ้า
แม่นครับ แม่นครับ
เออ เปลี่ยนเป็นคำมวลแล้ว พญาคำมวลเลย เจ้าเบิ่งเด้อเนี่ย
ว่าสิ
หน้าตาแบบเนี้ย
ว่าสิแวะอุดหนุน
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะไอ้ เป็นจังไหน
จ้า
เรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ
แข็งเป็นในธุรกิจ
มา
ครับ
กิจการ
มายามน้องเตยเนาะพี่น้อง
กิจการเยอะ เป็นจังได๋
เรื่อยๆ ครับ ก็บ่ปานใด
บ่ปานใดเนาะ
ครับ ว่าสิมาอุดหนุนส้มนี่แหละพร้อม
เนี่ย
คนน่ะเพิ่นสิมาอุดหนุน
มาอุดหนุนส้มเจ้
แม่น ก็จะไปชัยภูมิ ก็เลยแวะมาหาก่อน
ส้มเนื้อล้อกันเนี่ย ส้มเนื้อ
ส้มเนื้อขากลับค่อยแวะมาเอาก็ได้จ้ะ
ส้มไหนก็ได้
ส้มไหนก็ได้
ส้มเนื้อเพิ่งคั้นยังไม่ได้ห่อ ไอ้เอายัง
โอเลี้ยงครับ
โอเลี้ยงจ้ะ ใส่นมไหม ยกล้อไหม
มาจากชุมแพ
ไม่ยก
ไม่ยกหรอกครับ
จากชุมแพมานี่จากไกลเติบอยู่เด้พี่น้อง
ร้านอะไรนะ
ร้านน้องเหนือสกรีน
น้องเหนือ น้องเหนือสกรีนสกรีนค่ะ
โอ้ น้องเหนือสกรีน อยู่ชุมแพเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาฝากได้เด้อจ้า ฝากได้จ้า ฝาก
ครับผม
เขาแวะไปได้ ผู้ใดต้องการกัน
อยากได้เสื้อครับ อยากได้เสื้อ อยากได้ผ้ากันเปื้อน
อยากได้เสื้อสกรีนค่ะ ทักไปได้เลย
เสื้อผ้ากันเปื้อนเนาะจ้าเนาะ
ครับผม
จ้า ทักไปได้ ฝากเบอร์โทรได้เด้อจ้าเด้อ ฝากเบอร์โทรได้
เบอร์โทรนะครับ 086 ครับ 859 9360 นะครับ
จ้า นี่นะเด้อ เบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้อง ชื่อว่าหยังก็ค่ะ
เอครับ
เออ เอเด้อพี่น้องเด้อ
ร้านน้องเหนือนะครับ
น้องเหนือสกรีน
น้องเหนือสกรีนครับ
ค่ะ ฝากได้ ฝากได้ ร้านยายหนุ่ยฝากได้ ร้านยายหนุ่ย ช่องบ้าน ช่องยายหนุ่ยหัวล้านฝากได้จ้า แขกไปไทยมาได้เบิดพี่น้อง โอ้ ดีใจเนาะ เพิ่นผ่านไปผ่านมาว่ารู้จักกับพ่อใหญ่คำมวล เพิ่นว่าฮู้จักดี
คนนี้ เดี๋ยวสิบอกนะ คนนี้คือคนแรกที่สั่งส้มเนื้อส้มหมูไปกิน โอ้ ตั้งแต่เริ่มทำครั้งแรกเลย
คนนี้ คนนี้เป็นอันนั้นเป็นหน่วยกล้าตายพี่น้อง
ใช่ คนแรกที่ชิม
คนนี้ละเด้อ เป็นหน่วยกล้าตายพี่น้อง ไอ้ซิมส้มหมูส้มเนี่ย คำมวลก่อนหมู่พี่น้อง หน้าตาแบบนี้คือพี่เอจ้า คือพี่เอเนาะจ้าเนาะ โอ้ย เจ้าก็จังกล้า กล้า
แซ่บครับ รสชาติสุดเลยครับ
แบบเดียวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดว่าได้กินน่ะ
นี่คือคนแรกนะจ๊ะที่ชิม
นี่คนแรกเป็นผู้บุกเบิก บุกเบิกแล้วก็กล้าตายพร้อมพี่น้อง
มีเอสองเอเนาะ มีพี่เอชุมแพแล้วก็พี่เอด่านขุนทด
ครับ
ที่ชิม มีสองเอที่ชิมก่อนเพื่อน แล้วก็บอกรสชาติก่อนเพื่อน
เพจส้มวัวคำมอดคือเก่าจ้า เพราะว่าเราเป็นเพจเก่า เออ แต่ว่าเราซื้อเป็น เปลี่ยนเป็นคำมวลแล้วพี่น้อง คำมวลเพชรบ้านแพง
พี่เอกินหวานไหม
นิดนึงก็ได้ ไม่ต้องมาก
โอเค
สั่งไปชิมกับเพิ่นเด้อจ้าเด้อ
เออ ว่าเนาะ คุณยายแดงว่าไง คุณยายแดงไม่ให้คุณยายแดง คุณยายแดงซิมบ่
สวัสดีค่ะ ซิมคือกัน แซ่บคือกันค่ะ
เออ แซ่บคือกัน
แซ่บ แซ่บ
คุณยายแดงว่าพี่น้อง
ครับ ก็เลยคุยกันนี่แหละว่าจังใด สิเอาจังใดไปให้เอฟซี พี่คำมวลลาวได้กินสู่ผู้สู่คนหน้าเวทีอะนะ
เนาะ
บ่ได้ฝาก
ไปจังหวัดใดก็ได้กินเนาะ
ไปจังหวัดใดก็ได้กิน พอได้ฝากพี่ต้อนน้องได้ซิมเบิ่งอะนะครับ ได้ลองเบิ่งว่ามันคือก็เลยคุยกันปรึกษาเลยว่าจะเอาไปจังใดครับตอนนี้ กำลังหาแนวทางวิธีการเอาไปอยู่ว่าส่งไปแบบใดดี ครับ นั่นล่ะ หารือกัน
หารือกัน ช่วยกันครับ พี่น้อง อัน
กับบ่มีความรู้ดอก กับพอได้สู้กัน ตามเรื่องตามเล่าพี่น้องนี่แหละ
พี่น้องกันค่ะพี่น้อง
ครับ
อันระหว่างเราก็แวะมาหา ระหว่างเราได้แวะมาหา เราผ่านไปผ่านมา เราแวะมาหาพี่น้อง ท่านใด ขอฝากด้วยจ้ะพี่น้อง ท่านใดที่ข้าราชการต่างๆ ที่เป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อยู่ละแวกใกล้เคียงหรืออยู่ทั่วประเทศนี่แหละ ฝากร้านน้องเหนือสกรีนเนี่ยเด้อจ้ะ เสื้อผ้าออกแบบของ อบต. อบต. โรงเรียนนี่ยัง ข้าราชการต่างๆ โทรปรึกษาเพิ่นได้เลยจ้ะ ที่น้องเหนือสกรีน เบอร์โทรหยังค่ะอ้าย
086 ครับ
086
859
859
9360 ครับ
9360
รับเฮ็ดทั่วประเทศเด้อครับ
รับเฮ็ดทั่วประเทศค่ะ ออกแบบให้พร้อม
ขอให้สั่งมาเลยครับผม
ออกแบบให้พร้อมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากอุดหนุนอ้ายซ้ายเตยนำแน่ ท่านใดอยากสนับสนุนเรื่องเสื้อของข้าราชการต่างๆ ราคาเป็นกันเองค่ะ โทรคุยโทรปรึกษากันก่อนได้เด้อพี่น้อง ว่าเฮามักแบบใด เฮ็ดแบบใด เพิ่นสามารถออกแบบให้ได้ค่ะ เสื้อผ้าแล้วแต่ที่เฮาเลือกเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนมากเห็นแต่ผ้าอย่างดีเด้พี่น้อง ลาวเฮ็ดอะ ผ้าอย่างดีเด้จ้ะ ลาวเฮ็ด บ่แม่นว่าผ้าแบบราคาถูกเด้พี่น้อง ลาวเฮ็ดให้ ออกแบบดีจ้ะ
งานบวช งานบุญ งานบอล ได้เฮ็ดเบิดครับผม
เฮ็ดเบิดค่ะ เฮ็ดเบิด เฮ็ดเบิด อ้ายลาวรับเฮ็ดเบิดจ้ะพี่น้องจ้า ฝากร้านลาวนำแน่เด้อ น้องเหนือสกรีนชุมแพเนาะ
แม่นครับ
อยู่ชุมแพอยู่ตรงใดอ้าย
อยู่ถนนบูรณะเจริญครับ
บูรณะเจริญค่ะ
เส้นศาลเจ้านะครับ
เส้นศาลเจ้า อยู่เยื้องๆ ศาลเจ้าเนาะ แม่นบ่
แม่นๆ
จ้ะ อยู่เยื้องๆ ศาลเจ้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ท่านใดอยากสนับสนุน ทักไปหาลาวได้เลยจ้ะ สอบถามรายละเอียดต่างๆ อยากเฮ็ดเสื้อผ้า ลงเรือเสื้อผ้างานบวช สกรีนเสื้องานบวช สกรีนเสื้องานแต่งงานหยัง
งานแต่งงานเสื้อคนงานได้หมดครับ
ได้หมดค่ะ ได้หมด
ครับ
ลาวรับเบิดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เอา พี่น้อง ก็คุยกันเรื่องว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดค่อยส่งไปให้พี่มอดได้นี่ล่ะ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดอะ คอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่เด้อพี่น้องว่าเฮาดีบ่ที่เฮาสิเอาไปให้พี่มอด เพิ่นเอาไปไว้หลังเวทีนำ เพื่อ FC ท่านใดเพิ่นสนใจอยากอุดหนุน อยากสนับสนุนพี่มอดจั่งซี้ค่ะ ดีบ่ฮือหรือจั่งใด หรือสิเป็นการรบกวนเพิ่นไปบ่จั่งซี้ค่ะ
ครับ ซอยๆ คอมเมนต์เข้ามาแหน่ครับว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือบ่ดี หรือว่าเป็น
แม่น
หรืออยากไอ้ส่วนตัวผมอยากให้พี่น้องได้ซิมของแซ่บๆ บ่แม่นดอกครับ อยู่ไสก็มีขายครับ อยู่ไสก็มีขาย แต่ว่า
รสชาติบ่คือกันเด้
แต่รสชาติบ่คือกัน แต่นี่จะฟ้าวตายเลยครับ ถ้าบ่ได้กินของพี่คำมอด
<laughs>
จะฟ้าวตายอีหลีครับ ต้องกินก่อน ครับผม ครับ ก็ฝากไว้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ
จั่งซั้นคลิปนี้เตยขอฝาก ฝากให้พี่น้องแสดงความคิดเห็นมาเนาะจ้ะว่าเฮาควรเอาไปฝากพี่มอดบ่หรือจั่งใดซั่นเนี่ย ให้พี่มอดเพิ่นเอาไป เพื่อพี่น้อง FC เพิ่นอยากสนับสนุนพี่มอดเนาะค่ะ ฝากคอมเมนต์มานำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้คลิปนี้เนาะค่ะ ขอบพระคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC อีหล่าปาย แล้วก็ FC บ้านฮักทุกๆบ้านของศิลปินทุกๆท่านทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณบอสโจ ซ้อนุช ย่าสุภาพ และก็ป๋าอำนาจค่ะ ที่มอบโอกาสให้ครอบครัวของคำมอดเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้าชู Channel ค่ะ น้าชูที่คอยแนะนำให้เฮ็ดยูทูบ ช่องยูทูบค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากช่องต้าวลูกตาลนำแน่ ช่องน้าชู Channel ช่องยายหนุ่ยหัวล้าน แล้วก็ช่องกมลทิพย์ Channel นำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ